สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเที่ยวที่อ่างเก็บน้ำถ้ำเสาหินนะครับ อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ พอเดินเข้ามานะครับ ก็จะเจอรูปปั้นมดนะครับ เป็นสัญลักษณ์อยู่ตรงข้างหน้า ให้มาถ่ายรูปได้นะครับ ข้างหน้าก็จะเขียนว่าอ่างเก็บน้ำถ้ำเสาหินนะครับ อยู่ใกล้ๆกับบ้านถ้ำนะครับ ถ้ำเสาหินพญานาคนะครับ นี่ครับ เป็นอ่าเป็นอ่างเก็บน้ำที่ล้อมรอบด้วยภูเขานะครับ เป็นสะพานที่ข้ามไปยังฝั่งนู้นที่เป็นเกาะกลางภูเขา จะมีถ้ำเล็กๆอยู่แล้วก็มีพระ พระให้กราบไหว้นะครับ มีพระอยู่จริงๆด้วยหนึ่งองค์นะครับ ตรงนี้ก็ซื้อผมซื้ออาหารไปให้ปลานะ ปลาที่อยู่ตรงเนี่ยครับในอ่างเก็บน้ำนี่ครับ เยอะมากเลยครับ นี่ครับเต็มเลยครับปลา เขาเลี้ยงไว้นะครับ เอาปลามาปล่อยอะไรอย่างเงี้ยได้ครับ แต่แต่ไม่สามารถที่จะมาตกปลาได้นะครับ นี่ครับ โอ้ปลาเพียบเลยครับ โอ้โหแบบขึ้นมา มารับอาหารนะครับ ปลาดุกปลาช่อน ปลานิล ปลาทอง ทำบุญให้อาหารปลาครับ แล้วก็ก็เดินข้ามสะพานไปฝั่งนู้นครับ ไปไหว้พระในถ้ำนะครับ เนี่ยเดินมาถึงแล้วครับ อากาศดีนะครับ ตรงฝั่งนู้นก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ นี่ครับมีพระ มีพระพักอยู่ที่นี่ด้วยนะครับ หนึ่งองค์ ใครอยากทำบุญก็มาทำได้นะครับ แบบ แบบสองท่านนี้นะครับ มาทำบุญสะเดาะเคราะห์อะไรก็ได้ครับ งานทำบุญวันเกิดนะครับ มีถ้ำเล็กๆอยู่ข้างในนะครับ ปลีกวิเวกนะครับ พระองค์นี้ สวดเสร็จก็พรมน้ำมนต์นะครับ ให้พร เสาร์อาทิตย์ก็คนมาพักผ่อนมาเที่ยว พักผ่อนเยอะนะครับ มาทานอาหาร ครับ ตรงนั้นก็เป็นร้านอาหารร้านต้นโพนะครับ แล้วก็เดินเล่นให้อาหารปลาตรงนี้ได้ ครับ อ่างเก็บน้ำถ้ำเสาหินนะครับ อยู่ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ ใครแวะเวียนมาก็ มาพักผ่อนได้ครับ ขอบคุณครับ